ตัวทอดละบ่มีที่
20 บาท สมซื้อ20ได้
สมซื้อซาวหมดแล้วเขาก็ซื้อ20 บาทมาซอยเขา
เออปลาแดกขวดมาปลาแดกขวดมา
เอามาแน่เอามาใส่อันก้อยกุ้งนี่ใส่ปลาแดกก็มันยังนัว
โอ้ยหามเลย
แล้วมันตำให้กิน
บ่เดียวประเทศจังไดอันนี้จะแม่บัน
เผ็ดหลายพริกยังหน่อยนะ ใส่ลงไปเลยตำด้วยกัน ใส่เยอะแซ่บเยอะ
ค่าน้ำมันสิเบิดเป็นหมื่นเลยสามเที่ยวสี่เที่ยว
นั่นก็บ่ได้เมียสั่ง ตัดใจก็บ่ได้เมีย
ห่างกันสี่หาหกหนามนี่สิ ตำเลยเนี่ย
คือบ่ล้างจักเจ็ดน้ำเลย
มีแว่นมาหรอบ่
บัวตำรวจ ตัวหน่อยก็มา มาแล้วก็ลวงหมดนี่
แกขอบคุณเพื่อนขอบหมด
หาผักมาแม่ โอ้น้องแนนเอาข้าวคั่วมาหน่อยสิ ใส่หลายแซ่บหลาย ก่อนนี้
ที่ว่ากะละมังหน่อยนึงบ่ดอกใส่หลายเป็น อะไรแบบนี้ มันสั่งเดียวดอก
ไผ
เออร้านเลี้ยงเบียร์
ร้านเลี้ยงเบียร์ เอาขวด เอาคนไหนของไปเอาขวด เอา
โอ้บักนาวแล้วน้ำหลายเด้อ ตะสุ
แต่ขั้นเป็นเสียงหรอบ่
เดี๋ยวไปหาถ้วยกัน
หาไว้ก่อน
อุ้ยตาแสบเถอะบานนี่ ฮัลโหลโอ้ยอันผู้คีบก็ได้
ยังเยอะมาก ออกมือได้ก็ย่างเลยขึ้นงานเหรอ เจ้าคือว่าไปเฮ็ด
ก้อยกุ้งครับ
ก็ย้อนมันแซ่บนี่แหละเจ้าสินอน บ่ได้เฮ็ดงาน
โอ้ ว่านเนี่ยเดี๋ยวมาส่งว่าน
หอยส่งมื้อวานใครได้เขาเงิน
บ่
แต่มีหนังต่อเลย
ว่าจะห้องนี้ดม
มีแฮง มีแฮง
ย่างดี
เดี๋ยวค่ำนะ
พญาอ่อน
ยอด
สูดน้ำ สูดน้ำ เนื้อนี่เอา